สวัสดีค่ะ เส้นทางบันเทิงวันนี้อยู่กับวินนี่ที่กองละครเรื่องพรหมพยศนะคะ วันนี้วินนี่มีฉากซีนใหญ่ที่รวมนักแสดงเยอะมาก จะเป็นยังไงคึกคักขนาดไหนเราไปชมกันเลยค่ะ
มาอัปเดตการถ่ายทำของกองละครพรหมพยศกันหน่อยค่ะ ใกล้จะปิดกล้องกันแล้ว ช่วงนี้เลยมีฉากใหญ่ๆที่รวมทีมนักแสดงไว้เกือบทั้งเรื่อง อย่างฉากนี้หนุ่มสาวแต่งตัวกันหล่อสวยมาร่วมประเพณีเทศกาลวันสงกรานต์กันอย่างคึกคัก แต่ที่ทุกคนในเรื่องจะต้องแปลกตากันสุดก็สาวเฮี้ยวอย่างนางเอกเจนนี่ชยิสราจากสาวโกโก้มาแต่งองค์ทรงเครื่องผ้าสบายได้อย่างงดงามมากๆ เรียกว่าอึ้งกันไปตามๆกันเลยค่ะ มาพร้อมกับการละเล่นมอญซ่อนผ้า หลายคนได้ย้อนยุคไปวัยเด็กกันด้วยเลยนะคะ ความพิเศษของเจนนี่ในฉากนี้ยังต้องชวนน้องชายไบรท์ณัฐพัฒน์มาร่วมขับร้องเพลงแหล่วันสงกรานต์บอกเลยว่าทั้งคู่เจองานยากมากๆ เพราะนอกจากเนื้อเพลงที่ค่อนข้างใช้เป็นภาษาที่ยากแล้ว ยังต้องจำทำนองในการขับร้องอีกด้วย ฉากนี้เลยต้องซ้อมกันนานเลยละค่ะ
ช่อข้าวตอกตะดอกประดูน้องคงต้องอยู่คนเดียว
ผมอยากจะมีความรักแต่ไม่รู้จักมันคืออะไร ได้คนไหนเป็นแม่ของลูก
นี่เลยพี่หน้านี่เลยหน้า
ก็เข้าไปผูก
เฮ้ยมัน
ยี่สาม
เหมือนลิเกนะพี่
โบไปสิ
เดบิวต์เพลงโบราณมาก
แล้วเรา นักร้องนำด้วยแล้วคนดูเยอะด้วยวันนี้
เออ
ถามว่าร้องได้ไหม
ตอบเลยว่าไม่ ไม่ได้ ลองแล้วลองเติมทำนองแล้วเอ๊ะมันใช่เหรอมันมันฟังแล้วมันไม่ใช่นะเออมันเพี้ยนเพี้ยน
ตอนแรกแค่อ่านเฉยๆก็ว่ายากแล้วพอมาเจอทำนอง โอ้ยอะไรครับเนี่ย
มีแบบต้องอะไรนะต้องเอื้อนต้องอะไรก็ไม่รู้อะ
ถ้าพูดเรื่องร้องเพลงนะอ่ะที่คุณที่คุณซ้อมร้องมาเยอะตั้งนานอะ
มาอะไรเลยนะ
พวงมาลัย
พวงมาลัยของฉันอีกกี่วันจะได้คอคอ
ตัวฉันนั้นรูปไม่หล่ออ้าวตัวฉันนั้นรูปไม่หล่อ อาศัยว่าพ่อกระดุมเลี่ยมทองเอ้ยประมาณนี้ครับเดี๋ยวผม ก็ได้อยู่แต่แต่ทำนองก็จะไม่ใช่แบบนี้
ใช่ไม่รู้ทำนองเป็นยังไงอันนี้คือแต่งเอง แต่งทำนองเองก่อน อืมทำนองจริงไม่รู้เป็นไง
ส่วนแก๊งสาวๆที่มาร่วมงานนี้ทั้งวินนี่สิพัชรดาแบมแบมณสมนเฟิร์นเกษราสวยฉ่ำไม่แพ้กันสาวๆบอกเลยว่าอุปสรรคของฉากนี้ไม่ใช่แค่ต้องจำบทยาวๆแต่ต้องรับมือกับแดดที่ร้อนมากๆเลยค่ะ
ถือว่าตอนนี้ร้อนแรงมากค่ะ อากาศตอนนี้ <laughs> อากาศตอนนี้ค่ะร้อนแรงมาก
ตอนออนอ่ะ คนดูอ่ะลื่นปื๊ดไอตอนถ่ายอ่ะโอ้โห ทั้งร้อนทั้งทุกอย่างมันชุลมุนหมดเลย ก็ซีนใหญ่ซีนใหญ่ค่ะวันนี้เฮ้ยจริงๆนี่เขาก็แซบคือความแซบมีกันหมดแต่ว่าคนละรูปแบบ จริงๆนะในในความสามคนเนี้ย
ฝากสามสาวสามสไตล์ด้วยนะคะในเรื่องพรหมพยศค่ะซีนนี้ถือเป็นซีนที่น่าสนุกแล้วก็น่าติดตามมากด้วยค่ะฝากด้วยนะคะ
เบื้องหลังการถ่ายทำยังสนุกขนาดนี้ในเรื่องจะสนุกขนาดไหนรอติดตามได้ในละครพรหมพยศนะคะ ส่วนละครรักซ่อนรสออกอากาศให้ชมไปแล้วสองตอนเปิดเรื่องมาก็เข้มข้นมากๆเลยค่ะฉายาปลายลิ้นนางฟ้าของนางเอกมิ้นชีเศรษฐนันท์ไม่ใช่เพียงแค่ชิมแล้วรู้รสได้ทุกอย่างนะคะแต่เรื่องการปรุงอาหารฝีมือของมิ้นชีก็ไม่ธรรมดาเพราะก่อนถ่ายทำก็ต้องไปเรียนรู้ทุกขั้นตอนอย่างละเอียดทั้งการแกะกุ้งหั่นเนื้อการปอกกระเทียมหั่นผักต่างๆรวมทั้งการต้มยำทำแกงหลายอย่างจากผู้เชี่ยวชาญที่สถาบันเทคโนโลยีจิตรลดาซึ่งในละครผู้ชมจะได้เห็นฝีมือการทำอาหารของมิ้นชีตลอดทั้งเรื่องการเรียนครั้งนี้เลยทำให้นำมาประยุกต์ใช้กับการแสดงและชีวิตประจำวันได้จริงเลยค่ะ
นักเรียนเก่งมากค่ะ สามารถซอยหอมกระเทียมเนี่ยได้ ระดับที่เจียวแล้วไม่ไหม้ ถ้าเผื่อคนที่ไม่ใส่ใจในการซอยเนี่ย เจียวแล้วบางชิ้นจะไหม้บางชิ้นจะไม่สุก
หนูเป็นคนที่ชอบทำอาหารมากชอบทำตามใน TikTok แล้วก็ปกติก็คือจะช่วยคุณแม่หั่นผักอะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้ว แล้วก็แบบผัดแกงต้มอะไรเงี้ยอยู่แล้วค่ะ
โอ้โห อันนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นโอกาสที่เรามาได้รับเราได้มาเรียนรู้โดยวิชาบังคับ แต่มันเป็นความสุขที่ว่า อ๋อเรารู้แล้วว่าที่เขาทำอร่อยเนี่ยเคล็ดลับเขาเป็นยังไง
เรื่องรักซ่อนรสเนี่ยทำให้ได้ทำอะไรหลาย ๆ อย่างเลยค่ะ ฝึกความอดทนด้วยนะการทำอาหาร ใช่ เพราะว่ากว่าจะได้แต่ละอย่างอะไรอย่างเงี้ยก็ใช้ความปราณีตมาก ๆ
ติดตามชมรักซ่อนรสทุกเย็นวันจันทร์ถึงพฤหัสบดีเวลา สิบแปดนาฬิกานะคะ
พักกันสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาชมกันต่อค่ะ กลับมาช่วงนี้วินนี่มีความเข้มข้นของละครเรื่องสิงห์สั่งป่าเดี๋ยวจะเป็นยังไงเราไปชมกันเลยค่ะ
มาที่ละครสิงห์สั่งป่าคืนนี้หนึ่งวันพันเหตุการณ์แต่ละฉากต้องลุ้นเอาใจช่วยทีมพระนางกันสุดฤทธิ์ค่ะเริ่มจากภารกิจของลุยเฮสคืนนี้ยอมไปร่วมงานวันเกิดของพ่อเลี้ยงตามคำเชิญของพี่สาวแต่ก็ตามคาดเข้าทำเสือต้องมีการขย้ำกันเกิดขึ้นทำให้หลุยต้องบูสู้กับแก๊งของพ่อเลี้ยงหลายสิบคนงานนี้คนที่ถูกใช้เป็นเครื่องมือในการเอาตัวรอดของพระเอกก็คือผู้กองพาลีบิ๊กณัฐชัยนี่แหละค่ะรอดจากเหตุการณ์นี้ไปหลุยได้เข้าร่วมทีมของนางเอกพิงพลอยประภาวดีเต็มตัวแล้วได้รับการต้อนรับจากชาวแก๊งเป็นอย่างดีเว้นสตาร์โต๊ดอัครรัตน์คนเดียวที่ไม่ค่อยถูกชะตากับหนุ่มคนนี้เอาซะเลยพอเจอหน้ากันก็เลยต้องมีประมือกันตลอดค่ะ ส่วนภารกิจแรกหลังได้เข้าร่วมเป็นแก๊งเดียวกับนางเอกแล้วก็รวมทีมกันไปลุยบ้านกำนันประจำทุ่งคลาเพื่อจะขโมยอาวุธในคลังซึ่งวิธีที่ใช้ก็ให้ทีมนี้รำกลองยาวมาเพื่อเรียกร้องความสนใจทำให้หลุยและพิงพลอยบุกเข้าไปหยิบอาวุธได้แต่ก็ต้องมีการต่อสู้กับลูกน้องกำนันฉากนี้ได้เห็นท่าบูเท่ๆของพระนางเยอะเลยค่ะ จบเส้นทางบันเทิงคืนนี้รอดูกันเต็มๆได้เลยนะคะ ปิดท้ายที่บรรยากาศสุดคึกคักเมื่อทีมงานรายการเห็นเป็นเรื่องวางแผนกันทำเซอร์ไพรส์วันคล้ายวันเกิดให้พิธีกรสุดฮาก๊อตจิทัชกรงานนี้ยังได้หนุ่มฮอตในโซเชียลน้องจูเนียร์พ่อค้าขายเสื้อวินเทจที่จะมาเป็นแขกรับเชิญในรายการถือเค้กมามอบให้พี่ก๊อตจิด้วยตัวเองพร้อมมอบคำอวยพรน่ารักน่ารักที่ทำเอาเจ้าของวันคล้ายวันเกิดถึงกับยิ้มไม่หุบเลยค่ะ
ครับมาเซอร์ไพรส์พี่ก๊อตจิ
ไม่ใช่น้องมาออกรายการอยู่แล้วค่ะน้องมาออกรายการอยู่แล้วเห็นเป็นเรื่องแต่ว่าทีนี้เห็นน้องมาทีมงานก็เลยใช้หนู ให้ยกเค้กมาให้พี่ ใช่
เป๊ะ
เดี๋ยว น้องหวอเปเลยครับ เออ
แล้วมีอะไรอยากจะอวยพรพี่ก๊อตเป็นการส่วนตัวไหมฮะ
อ่าก็อยากให้พี่ก๊อต
ไม่ปกติเขาจะเรียกว่าคนดูเป็นแฟนคลับเขาจะมีพี่สาวพี่ชายอ่ะหนูอยากเรียกพี่ว่า
พี่สาว
เอ้ยเห็นไหมล่ะ เออยังไงลูกยังไง
ครับอยากให้พี่สาวแบบมีความสุขมากๆครับ แล้วก็ประสบความสำเร็จทุกอย่างเลยครับ คิดอะไรก็ขอให้เป็นอย่างนั้นตามที่คิดทุกอย่าง
ขอบคุณค่ะ
และที่สำคัญก็อยากให้มีความสุขครับตลอดเลย
อุ้ยอ่ะอ่ะหนูวางอย่างนี้ลูกอ่ะแล้วเดี๋ยวคนเดินมาลดนะ
แต่งงานเหรอ ทำไมวันเกิดฉันฉันได้น้ำปลาร้า ทำไมฉันไม่มีผู้ชายมาแบบนี้
พี่สาวก็เกิดวันที่ยี่สิบแปดสิงหาพี่สาวก็เพิ่งเกิดไป
ว่า
ทำไมไม่ใช่พี่สาว
ถ้างั้น
เอ่อคุณน้าสาว พี่สาวพี่สาวพี่สาว
ไปพอแล้วเพิ่งเกิดไป
Happy birthday Happy birthday
โอ้โห
หนูอายุเท่าไหร่นะลูก
ยี่สิบสี่
เขาอายุห้าสิบกว่าแล้ว ห้าสิบกว่าแล้ว
รอติดตามความน่ารักของน้องจูเนียร์พร้อมแขกรับเชิญพิเศษในรายการเห็นเป็นเรื่องวันพรุ่งนี้ หลังรายการเที่ยงบันเทิงสดนะคะ
จบเส้นทางบันเทิงแล้วเดี๋ยวเราไปชมละครกันต่อสำหรับวันนี้วินนี่สวัสดีค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ